สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผม PWTH นะครับกับ COPTERTH นะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาอยู่กับเกม
เออ เออ
SpellBreak หรือเกมฟรีของ Epic Game นั่นเองครับท่านผู้ชมนะครับเป็นเกมเกี่ยวกับ
อืม
Battle Royale เกี่ยวกับพ่อมดแม่มดอะไรประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับพลังพิเศษนะที่พี่บูมเล่นนั่นแหละเราเริ่มกันเลยนะ
เออ
นี่ครับพอเรากดเริ่มนะครับมันจะให้เลือกสายต่างๆนะครับมีธาตุดินธาตุสายฟ้าน้ำแข็งไฟแล้วก็ พิษแล้วก็ลมนะครับผมส่วนผมจะเลือกเป็นหินนะครับเพราะมันแข็งสุดแล้ว
เมื่อกูกด ready มาปั๊บทำไมกูได้ดีวะ
<laughs> มึงเลือกอะไรครับเลือกอะไรดี
มึงปลุกกูมาเพื่ออัดคลิป What the fuck
ไปเลย กูเลือกหินละกด ready ดิ ready เว้ยมึงจะสามารถเลือกได้เว้ยมึงจะเลือกสายได้เว้ย โอเคผมที่ผมดูนะครับสายหินเป็นอะไรที่แข็งมากนะครับผมก็เลยเลือก
แข็งดิเหี้ย
แข็งแค่หิน
พ่อมึงแข็ง
นอกนั้นเป็นแก๊สหมดเลยใช่ไหม
มึงลองออกมาทุบหัวมึงดูดิ
<laughs>
สุดยอด
มาเอามึงเลือกอะไรวะ เลือกอะไรวะ
อ่ะ กูเรียกน้ำมั้ง
น้ำแข็ง
<laughs> ไม่
อะไรวะมาแล้ว นี่ไง อันนี้ค่อยเรารอเว้ย อันนี้ค่อยเรารอแล้วเขาจะให้แบบ ไอ เขาเรียกว่าอะไรวะ
โอ้
พิษมันเขาอะไร
ต่อสู้อ่ะ ต่อสู้ต่อสู
เฮ้ยเนอะ
้
เฮ้ยมึงสู้ใครวะ
ต่อสู้
เฮ้ยใคร
จริง
อุ้ย
จริง
มันเยอะเลยตุ้ม เก็บ
เจอบอทเจอบอทเจอบอท
สายลมเพื่อ จะตาย อันนี้เป็นหน้ารอนะเว้ยยังไม่เริ่ม เดี๋ยวเรารอคนอีกสักนิดนะครับผมวันนี้เกมนี้เขา เข้ามากี่คนวะอันนี้ผมยังไม่รู้เลย นี่เก็บหมดโดหมดครับโดหมดครับจังหวะนี้ ไหนมันดีวะ
กดขวายิง
เฮ้ย
ซ้ายยิง ซ้ายยิง
โคตรเจ็บเลย นี่ครับมันจะมีให้เล่นตรงนี้มันก็สนุกดีนะครับ
ขวา ซ้าย
โอเคเรามาเลือกไอ้นี่ต่างๆมีรองเท้าบินด้วยมาแล้วอีก10 อีก 7 วิ
ซ้าย ยิง คิว บ๊ายบาย
บินก่อนไป
ว้าฮะ
นี่หุ้ยบินโคตรดีอะ มาเราเลือกเลยครับ เราเลือกตัวไหนดีวะ
ตรงไหนวะ
เลือกไอ้นี่ไหมล่างซ้ายสุดอะเห็นไหม
ซ้ายอ่ะได้
ดูสีฟ้าโอเคเราจะมาตรงโฮปเอ็นเว้ยเป็นจุดแห่งความตายชื่อ จุดแห่งการจบที่สุดนะ <laughs> เราจะไปบอก มัน
ใช่เหรอใช่เหรอ
มันต้องมีคนลงกับเราเนี่ยเลยเว้ยไปแล้ว
ใช่ไหมล่ะ เอาเลยเอาเลย
เฮ้ย
โอ้ขนาดนั้นเลย
มีไหม มีคนลงกับเราไหมมีไอ้คอปข้างๆเราเลย
ครับ
เราไปลงตรงนี้ดีกว่าเนี่ยนะตรงขอบๆอ่ะเอ้า
ไม่
ลงตรงไหนวะ
ไปซื้อเลย
นี่เลยตรงกลางเลยเว้ย เฮ้ยกูเจอที่เว้ยกูเจออะไรที่มันมีแสงเว้ยกูต้องลงละ
กูลงกับขอบเกาะได้ไหมวะ มาลงตรงนี้แล้วกัน
ลงเจออะไรที่มันมีแสงไม่ใช่เป็นแสงไฟเฉยๆ ไปแล้วจ้า
โอ้
เก็บ
เจอพลังหายตัว
กูไม่มีพลังเลย
หายตู้
กูต้องการธาตุ อะไรสักอย่าง
แล้วมันวิ่งยังไงเนี่ย
เดี๋ยวตรงนี้มันจะมีกล่องมันจะมีกล่อง
วิ่งได้ไหมเนี่ย
นี่เลยได้รองเท้าแล้วเว้ย
เดี๋ยวไป
เดี๋ยวกูไปช่วย
ไม่ไปหรอก
เดี๋ยวกูไปช่วยเดี๋ยวกูไปช่วยพี่วงอยู่ใกล้ๆเราเว้ย มันยังไม่ต้องไอ้นี่เยอะโอเค กินสแต็ก <laughs> สแต็กกินเกาะก่อน กินเกาะ <laughs>
มีบินไงล่ะ
อะไรคือกินเกาะวะ บินไป มา เดี๋ยวกูจะไอ้นี่ เฮ้ย
เอาหนูปิดทำไมอ่ะ
เฮ้ยกูได้อะไรวะคลิกขวา คลิกขวามันคืออะไรอะ
ปิดทำไม
ปลาไฟ เฮ้ย เหมือนกูได้ยินเสียงเลยว่ะ
เฮ้ยมีคนจะฆ่ากู
เดี๋ยวกูไปช่วยเดี๋ยวกูไปช่วย
มีคนจะฆ่ากู
กูครับกูเจอ
กูโดนกูโดน
ตูมตูม
กูโดน
ตูมหลบครับหลบตูม ตูมตูมแตก ครับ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  ช่วยกูช่วยกู
กูโดนกูโดน
กูได้สายฟ้า
กูโดน กูโดน
กำลังไปช่วย
กูโดนตาย ไปหนึ่ง วิญญาณ
ดูดวิญญาณ ไอ้เมื่อกี้มันมาตัวเดียวเว้ย
วิญญาณ ดู
แข็งกูมีสายฟ้า สายฟ้าโคตรโกงเลยเว้ยเนี่ย <laughs> ไม่รู้ว่ะชอบสายฟ้า มีผีไม่
พวกมึงไม่เห็นกูเหรอได้ยินเสียงคน
เออได้ยินเสียงคนเหมือนกัน
ได้ยินเสียงเดิน
เดี๋ยว กินเกาะก่อน ลอยไป เห็นปะมึงมีอะไรมึงได้ธาตุอะไรวะ น้ำแข็งกับหินใช่ไหม
ถ้าทำสายฟ้าอย่างแรงเว้ย
สายฟ้ากับอะไรวะ
นี่เว้ยสายฟ้านี่สายฟ้า
มึงได้สายฟ้ากับอะไร
กับไฟ
เฮ้ยเหมือน เฮ้ย
ไปละ
บิน
ไปไหน
กูได้บินกูได้บินกูได้บิน
ไปนอน
กูได้บิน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 กูโอ้
ห้อง
กูได้บินตอนนี้
กูว่าได้บินเว้ยไปเลย
เฮ้ยมึงบินไปยังวะ เออบินกูยังไม่มาเลย <laughs> ไปเลย นี่โอ้โห เฮ้ยเจอครับ
ไหนวะ
จีหอย จีหอยหอยจี ลุมมัน
ตายตายตาย
โอมมะลึกกึ๋ยโอมมะลึกกึ๋ย
เฮ้ยพร้อมกันด้วยนะ
ฮืด ทุบ
ย่า
เฮ้ยของดีของดีของดี ของดีครับ เอาบิน
อันนี้คือสายอะไรน่ะ
ดีกว่าเอาบินดีกว่า อันไหน เฮ้ยอันนี้
คน
ลมเว้ย
ไป
เป็นลมเว้ย กูไม่
เดี๋ยวได้ยินเสียงคนได้ยินเสียง
ได้ยินเหมือนกันหรือว่ามึงหลอนเองวะ ข้างในมันคืออะไรวะ
ไม่ได้ยินเสียง
สายฟ้าครับสายฟ้าแล้วก็ยา
น้ำแข็งไงเลย
เดี๋ยวแดกกินเลือดก่อนเอ้ยกินเกาะ
โอ้น้ำแข็งมาเว้ย
กินเกาะกินเกาะ ซุป เกาะไม่ช่วยอะไรเลย ทำไมมัน เพิ่มน้อยยังวะ เกาะมันเพิ่มอย่างน้อยอะ
มันคือเกมเหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs>
เออกูไม่รู้เหี้ยเลย
กินเกาะลึบ นี่ครับ มันโอ้ยตกใจหมดเลย
เนี่ยหิน
<laughs> ตกใจหมดเลย
เนี่ยหิน
เออ
เขาบอกว่าหินดีกว่า
หินดีกูใช้หินอยู่เนี่ย
มันอยู่ในขั้นเลเลยนะพี่บี
เออ ไปเลย กูเจอคนครับกูเจอคนวันนี้
มาช่างมึงดิกูบินไม่ได้อะไม่เอาบินมา
เจอคน ลอยไป ตุ๊บ ขอบเจอกูด้วย ไม่น่าห้าวเลย เฮ้ยกูโดนช็อตกูโดนช็อต นี่
อะไรอะไรตายพี่ตาย
จีหอยจีหอย สลายวิญญาณสลายวิญญาณโอ้มันลึกกึ๋ย โอ้มันลึกกึ๋ย เพียงแตกอย่างเยอะ เฮียแม่งโคตรเจ็บเลย มาเกาะกัน ปึ๊บโอเคมีอะไรวะไอ้หมาป่าไม่เอา มีรองเทา
armor กู้ ยังไม่
มีเกาะอะไร
แล้วทำไม armor กูใช้ไม่ได้วะ กูกินยาเกาะไม่ได้พี่
เฮ้ย เฮ้ยวงมา
วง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 
วง มึงต้องอันนี้เว้ย เลือกไอ้เลขหนึ่งเลขสองเลขสามเว้ยมึงดูล่างขวา ดูล่างขวา มาแล้ว มีจุดสูงสุด
ทางขวานั่นแหละกูเลือกแล้วมันไม่ได้
<laughs> กดแซดไงกดแซดไง <laughs> ไหนว่ามีคนไหมแถวนี้
เนี่ยกูมีเกาะทั้งสองอัน
ไม่มีไอ้นี่ ทำไมมึงกินไม่ได้วะ
หรือมันเป็นเพราะอะไรวะทำไมกูกินเกาะไม่ได้
มึงยังไม่มีเกาะหรือเปล่า มึงยังไม่ได้ใส่เสื้อเกราะ
กูไม่ เออใช่กูยังไม่เก็บของมาเลย
มึงเก็บรัวๆเลยไอ้ไหนที่ไม่จำเป็นมันก็ไม่เก็บให้ไป ไปละ เข้าวงดีกว่า ครับมานี่ วงไกลครับมานี่มานี่มานี่
โอ้โหใกล้ๆมึง
เจออะไรวะ เจอเกาะเต็มเลยแต่เป็นยานะ
อะไรครับครับ
<laughs> มึงกดอะไรวะ
หลับหลับพี่
กดอะไรวะ ฮัลโหลครับฮัลโหลครับฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับฮัลโหลครับฮัลโหลครับมึงกดตัวอะไรวะ
ไม่รู้
เมื่อกี้อะ
เกมอะไรพี่เกมอะไร
มึง
เล่นเกมอะไรพี่
กดตัวอะไรวะ
ไม่
เฮ้ย epic case ครับอุ้ย
นอนทำไมอ่ะ
กูได้ธาตุได้นี่ โอเค
ไปนึง
มาเฮ้ยเจอแต่ โดนละ โดนไหม น่าจะไม่โดนแล้ว <laughs> มันเป็นเกาะเฉยๆแม่งร้องเสียงลงเลยตกใจหมด
ผมเล่นเกม
นี่ครับ
มาชีเมม
ครับนี่ไงนี่ไงบินไง
เกมอะไรไม่รู้ว่าเกมอะไร
บินตรงนี้ครับบิน
เนี่ยมีน้ำ
อะไรของมึงเนี่ยมันมีบินอยู่
โอ้
เดี๋ยว
แป๊บนึงนะพี่แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
เฮ้ย กองเต็มเลยกองเต็มเลย ฮิตเดมเคสธาตุไฟ มีไฟด้วยไหมครับมึงเอาไฟไหม ไฟ
โอ้พี่
อะไรวะ
อ๋อกูได้สายฟ้าเกต
รุบ
ว้าว
ยา อะไรวะ
ไฟ เล
นี่เขาเกาะครับเกาะอยู่นี่
ไฟ
ใช่ไหมเบลอะ
เงี้ยว
แรเบลอะ
งี้เร็ว
อะไรวะมึงได้สายฟ้าอะไรวะ
สายฟ้าเกรดสีม่วง
วงมาแล้ว สีม่วงเหมือนกัน นี่อย่างไวเลย
เข้าวง
ยังไม่เจอคนเลยเหรอ <laughs> สงสัยเขากลัว
ทำไมไม่เห็นคนเลย
กินน้ำก่อน เฮ้ยตรงนี้มีร่องรอยการ แตก
ตาย ต้องลองกันตาย ต้องลองกันตายต้องลองกันตายไปละ
เฮ้ยนี่ไงเนี่ย
ด้านหน้าเขามี
เฮ้ยอะไรวะ
สีม่วงน้ำแข็ง
น้ำแข็งสีม่วง
น้ำแข็งม่วง
เฮ้ย หิน
หายตัว หายตัวว้า
อะไร
ตัด น่ะ พี่กูเจออะไรไม่รู้
ของเต็มเลยเว้ย ของมันโคตรเยอะ
พี่เจอคน
เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง กูได้หินแล้วจ้าเฮ้ย
เจอคนเจอคน
เยอะแตก
คนตาย
แตก
สวย
ติดพิษไอ้เหี้ย ติดพิษ ติดพิษป่ะ
พี่ไฟม่วงอะ
ติดพิษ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  ไอ้เหี้ยนี่มันเล่นพิษว่ะ
เอาอะไรเนี่ย โอ้
เป็นไงล่ะเจอหินสุดแข็งแกร่ง
โอ้ โอ้
อะไรวะ
รู้แล้วมึงเอาไอ้อะไรตัวดีของดีหมดเลย
อะไรวะ
เรื่องนะถ้าว่าเอาพิษมา
เอาลมไงพิษกับลมไง
แล้ว
มันจะกลายเป็นพายุลมไหมเอ้ยมันจะกลายเป็นพายุเพชรไหมเอ้ยพิษเพชรอะไรนะ เออ
พายุไฟ
พิษ ไงมึงใช้อะไรกับอะไรวะ
ใช้สายฟ้าเว้ย พายุหรอกเว้ย
กูใช้ไอ้นี่ หิน
ดินเว้ย
นี่ ดินม่วงกูมีแล้ว อยากได้สีอื่นอะ วงอยู่ไกลอยู่ครับเข้าวงดีกว่า เหลือกี่คนนะ
โอ้
เหลือ6คน เหลือ6คนนะครับตอนนี้
เร็วจัง
ไปเลย วินไปเลยเหมือนเจออะไรสักอย่างครับเจอคนเจอคน ขวาเออซ้าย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 ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เปล่าเปล่าเนี่ย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ เนี่ยเจอแล้วเจอแล้วเนี่ย
เร็ว
ปาไปเลย นี่จีหอย ตูม ตูม ตูม
ตาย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 
โอ้โห มันใช้หินกับไฟว่ะ
ด้านหน้ามีคน
โคนไอสัตว์ เดี๋ยวกินเกาะก่อน
ไม่รู้จักผมเล่นไปหนึ่ง
กินเกาะก่อนกินเกาะก่อน
โอ้ยพี่โอ้ย
โคน ไหนวะ อย่า <laughs> ไอ้เหี้ยแม่ง อย่างสะใจว่ะ ไงล่ะเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะเฮ้ยตรงนี้มีทรงมืออะไรวะ สายฟ้า
แล้วมึงทำไมไม่มาช่วยกูเล่า
เอ้า <laughs> มึงโดนเหรอ
ไอ้เหี้ยหนีกูเฉย
เอ้ามึงโดนเหรอ สยายคืออะไรวะ อันนี้มันคืออะไร เฮ้ย
รอก่อนมันกำลังผสมกันเว้ย
ผสมพันธุ์
สมพันธุ์
<laughs> กำลังผสมกันเลย
ลองเปิดกล่องดู
เปิดเฮ้ยเจอของดีแน่เลย
โอ้ของดีของดีของดี เอาเลยนะ
โอ้โห โหอย่างไววะ อย่างไววะ ใครไววะ ไม่รู้
ไม่รู้ไม่ได้
กูนี่แหละไว <laughs> เฮ้ยครับ เหมือนได้ยินเสียงคน
หลอนน่ะ
หลอนวะ หลอน
โอ้
นี่ไง
เราจะเป็นที่หนึ่ง
เฮ้ยเหลือคนเดียวแล้วหรือเปล่าฝั่งเขาอะ
เออเป็นที่หนึ่ง
เวินที่หนึ่งเว้ย เกมที่
กูง่วงนอนจังวะมึงปลุกกูมาทำคุยเลยเนี่ย
เปิด <laughs> เฮ้ย บอดี้สกอร์บอดี้เฮ้ยเต็มแล้ว
เจอแล้วเจอแล้ว
เห็นปะ
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
มึง mark ตรงไหนวะกูยังไม่รู้เลย
มาร์คปุ่มเมาส์กลางไง
ฮ่าฮ่าฮ่า
เออ
ฮ่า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  ปล่อยแม่งปล่อยแม่ง
ตายกูรัก
อ้าว
สัตว์ เย
victory ไอ้เหี้ยไม่ง่ายอย่างวะ
้
ก็พี่มันโหดเกินนะครับน้องๆ
victory ผมห้าคนผมห้าฆ่าห้าคนนะครับเออ
โอ้ค่า 4 assist 4อะครับน้องๆก็ดูดิมึงอะไรเนี่ยค่า 5 assist 2 โอ้โหไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย
ฆ่าห้าแอดสองอะครับ แบบ ไม่ไหวเลยเกมนี้เราแบบ
โอ้โห
สาย Battle Royale อยู่แล้วอะ
แบบมัน
ไม่คานามือหรอก
ชิวๆอยู่แล้วนะครับน้องๆ ตอนนี้มันยังไม่ขนาดมือพี่นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ
กระทืบอะไรกระทืบหน้าพี่พีไอ้สัตว์
กระทืบหน้าไอ้ครบนะครับเพื่อ EP ต่อไปนะครับ EP 2 EP 3 ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับไปหักนิ้วโชว์เลยไป จุกกู